ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุจนถึง ทุกวันนี้ก็คือเขาไม่เคยติดต่อมาเลยคือเขาไม่มาเยียวยาอะไรเราเลยคุณแม่ต้องไปกู้เงินเข้ามาทั้งในระบบทั้งนอกระบบเพื่อที่จะมารักษาน้องณตอนนี้พูดถึงว่าล่าช้าไหมล่าช้าเยอะมากเลยนะคุณแม่ทำขนาดเนี้ยยังได้แค่นี้แล้วถ้าไม่ทำเลยล่ะจะไม่คืบหน้าเลยเหรอ
ค่ะ
เขาไม่ให้สัญญาณไฟแล้วเขาก็หยุดรถ
อา
หยุดรถเพื่อที่อ่ารอรถข้างขวาไป แล้วทีเนี้ยเอ่อ เขาหยุดปุ๊บพอน้องตามมาแล้วน้องเบรกไม่ทัน
อืม
ก็เลยต้องชนเลย
อืม
ชนเลย
อืม
ชนก็นอนดิ้นอยู่ตรงนั้นเลย
อืม
นอนดิ้นอยู่ตรงนั้นเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ลงมาดูแหละรถก็ไม่ได้หนีรถใหญ่ไม่ได้หนีหรอก เขาก็ลงมาดูเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็จะรอรถมูลที่มาเอ้ยไปส่งโรงพยาบาล ค่ะแล้วก็ณทุกวันนี้ก็คือเขายังไม่มีการช่วยเหลืออะไรเลย ค่ะตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุจนถึง ทุกวันนี้ก็คือเขาไม่เคยติดต่อมาเลย
อืม
อืม
คุณแม่ช่วยช่วยเล่าเหตุการณ์วันที่เกิดเหตุให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับว่าวันนั้นเนี่ยเกิด
แล้ว
เราเราเรารู้ไหมครับว่าว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันกระทบยังไงบ้างครับ
อะไรขึ้น
พูดเลย
กระทบทุกทางอะค่ะทั้งการเรียนน้อง
อืม น้องมีอนาคตที่
อืม ใช่พ่อน้องอ่ะ
ถดถอยได้ไง
ใช่พ่อน้องอ่ะกำลังจะจบปวชสาม
อ่า
แล้วน้องกำลังจะไปต่อปวชสี่เอ้ยปวสเนาะ
อืม อืม
อ่าปวช ปวส
อืม
นะทีเนี้ยพอน้องมาเป็นแบบเนี้ยคือได้รับได้รับผลกระทบแน่นอน
อืม อ่า
อืมกับกับตัวน้องเองแล้วก็ทางครอบครัวด้วย
อ่า
อ่าเพราะทางครอบครัวเนี่ย ก็ต้องหนึ่งคือต้องส่งน้องเขาเรียนเลี้ยงหลานอีกหนึ่ง
อืม
คุณแม่ต้องเลี้ยงหลานอีกหนึ่งแล้วก็ เอ่อคือตอนเนี้ยคือครอบครัวลำบากมาก มากถึงมากที่สุดเลยอืมเพราะว่าเงินทุกบาทอะคือเอามาลงกับน้องหมดเลย
สองล้านเหรอ
เอ่อค่ะ
ค่ารักษาไปเท่าไรแล้วคะ
ก็เอ่อคุณแม่ เอ่อ ออกเองเนี่ย ส่วนตัวของคุณแม่เองนะคะ สองแสนกว่า
อืม
คือเขาไม่มาเยียวยาอะไรเราเลย
อ่า
คุณแม่ต้องไปกู้เงินเข้ามา เอ่อทั้งในระบบทั้งนอกระบบ เพื่อที่จะมารักษาน้อง ค่ะตอนนี้คือลำบากมาก
แล้วเห็นบอกว่าเรื่องการติดตามคดีนี่เราต้องไปยังไงบ้างคะตำรวจทำอะไรบ้างคะ
ตำรวจเขาอ่าณตอนเนี้ย มันพูดถึงว่าล่าช้าไหมล่าช้าเยอะมากเลยนะเพราะหนึ่งเขาไม่ได้ติดตามใบรับรองแพทย์ให้เราเลย
อืม
อืมเขาบ่ายเบี่ยงเรามาตลอด
อืม
จนคุณแม่ต้องบอกว่าเดี๋ยวคุณแม่ไปยื่นให้เอง อืมไปยื่นให้เองไปรอบแรก อ่าทางโรงพยาบาลตีกลับเลยค่ะเขาบอกว่า คุณแม่เอาไปให้ร้อยเวรนะคะ ให้กลับมา ให้เขาเอามาส่งเองอ่ะแล้วก็ตีกลับมาก็มาเล่าให้เขาฟังก็เว้นระยะห่างไป
ร้อยเวรพูดว่าไงบ้างคะ
อืมเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นแบบนี้แหละเขาก็ว่าอย่างเงี้ย อืมมันยุ่งยากอย่างนี้แหละมันไกลเขาอ้างแต่ว่ามันไกลอย่างเดียว
นับตั้งแต่วันเกิดเหตุเนี่ยพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเนี่ยเขาแจ้งความคืบหน้าให้คุณแม่ไหมครับ
แจ้งความคืบหน้าให้ก็มาช่วงหลังๆ อ่าช่วงที่มาปรึกษากับทนาย
อ๋อ
ก็จะมีความคืบหน้าขึ้นมานิดนึง ความคืบหน้าขึ้นมานิดนึง
จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
อืม ใช่เห็นบอกว่าเขาจะเรียกอ่าทางรถใหญ่มาแจ้งข้อกล่าวหา ก็ยังก็ยังก็ยังติดต่อไม่ได้เลยตอนนี้
อ่า
คุณแม่ติดใจไหมคะที่ว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเงี้ยค่ะ
อืมล่าช้า
อืมมันก็มีติดใจมั่งอะเนาะเพราะว่ามันล่าช้าไปเยอะ
อืม อืม
อืมแล้วเราก็จี้มาตลอด
อืม
เขาก็บ่ายเบี่ยงเรามาตลอด
อืม
อืม เขาจะให้เราเป็นประมาทร่วมอย่างเดียว
อืม
อืม เนี่ยรถไปชนเขาอ่ะผิดอยู่แล้วนะเขาจะพูดกับเราอย่างนี้เขาจะว่ายังไงก็ผิด
อ่า
ทั้งทั้งที่เขาอ่ะไม่รู้ขนาดเราเอาคลิปตัวเนี้ยให้เขาดูอ่ะ
อืม
เขายังบอกว่าเด็กผิด อืมเขาเขา อืมบอกไม่ถูกอ่ะคุณแม่บอกไม่ถูกคือติดใจแน่นอน
อืมอืม
คุณแม่ติดใจแน่นอน
อืม
เพราะว่า เออเราดูเราปรึกษาทนายแล้ว เขาก็บอกแล้วว่าเออเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวแล้วคุณอ่ะ มันมีสามเลนสี่สี่เลนเบี่ยงกลับรถทำไมคุณไม่ไปเข้าเลนกลับรถล่ะ
อืม
เขามีเลนกลับรถให้คุณไม่ไปคุณมาวิ่งทำไมเลนสองแล้วคุณจะกลับทำไมเลนสอง
อืมอืม
อืม นี่แหละมันติดใจตรงนั้น
แล้วที่คุณแม่ต้องไปหาหลักฐานอะไรมาให้ตำรวจดูนี่คิดว่าไงบ้างคะในส่วนนี้
มันก็ ถ้าเราไม่ทำ มันก็ยิ่งจะช้าออกไปกว่านี้ เพราะถ้า คุณแม่ทำขนาดเนี้ยยังได้ขนาดได้แค่นี้
อืม
แล้วถ้าไม่ทำเลยล่ะ
อืม
จะไม่คืบหน้าเลยเหรอไม่ไปไหนเลย
มองว่าเป็นหน้าที่ตำรวจไหมที่ต้องหาพยานหลักฐาน
ใช่
อืม
หมอเขาหมอโรงพยาบาลศิริราชเขาบอกเลยว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะคุณแม่ให้ตำรวจมาเลยค่ะ เขาพูดอย่างนี้เลย
ไปเอากล้องหลักฐานจากเอกชนในพื้นที่ไหนหน่วยงานไหนมาได้
เอ่อเป็นของเขตมีนบุรีค่ะ
ออกขอให้เขตให้ตรวจสอบ
ใช่ก็คือไปไปยื่นคำร้องที่เขตมีนบุรี ขอเปิดกล้อง อืมไปหน้าวัน สมมติเอ่อน้องเกิดเรื่องวันนี้ เช้าปุ๊บ คุณแม่ให้พี่สาวเข้าไปเลยค่ะ
ครับ
ไปที่เขตเลย
ตอนนี้สภาพของน้องเป็นยังไงบ้างนะ
ผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
จะสื่อสารอะไรพอรู้เรื่อง
ไม่ได้ค่ะ ก็คือนอนติดเตียงพูดไม่ได้ให้อาหารทางสายยางทางหน้าท้อง
อืม
อ่าฮะแล้วก็เจาะคอ
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าน้องได้รับได้รับเอ่อ ได้รับเอ่อความกระทบกระเทือนทางสมองโดยตรง
เบื้องต้นเนี่ยข้อเรียกร้องที่เราต้องการให้บชนดำเนินการอะมีอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยเราขอเปลี่ยนพนักงานสอบสวนเพราะว่าคดีนี้ไม่ได้สลับซับซ้อนไม่ได้ยากไม่ได้พิสดารอะไร ไม่ได้ยากขนาดเป็นน้องต่อที่หายไปเด็กแปดเดือนที่หายเลยด้วยซ้ำมันเป็นคดีที่ง่ายๆแค่ไปเอาวงจรปิดชี้ว่าใครผิดถูกส่งศาล ถ้าเป็นสนแถวบ้านเนี่ยสี่เดือนเสร็จนะสี่เดือนนี่ถึงศาลแล้วนะเพราะว่าคดีเนี้ยไม่ได้ชนแล้วหนีรู้ตัวผู้ต้องหารู้ตัวผู้ก่อเหตุเพราะงั้นระยะเวลาเนี่ย ทางตลเนี่ยควรจะต้องกำหนดมาคดีจราจรถ้าไม่ได้มีการไกล่เกลี่ยกันแบบนี้ส่งศาลเลย มันเสียเวลา กับอย่างที่สองครับ คดีเนี่ยมันล่าช้าเกินไปเพราะมันครึ่งปีแล้ว เราก็ขอให้เร่งรัดคดีให้เราหน่อยแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าได้คุยกับทางบชนแล้วก็ถือว่ามีข้อดีว่าพรุ่งนี้เขาจะฟ้องศาลเลยถ้าวันนี้คนขับรับสารภาพ เขาจะฟ้องศาลเลย
หมายความว่าวันนี้ทางสนท้องที่จะไปนำตัวคนขับรถบรรทุกมา
ใช่ครับ
สอบแล้วก็ส่งศาลพรุ่งนี้เลยเหรอ
ถ้าถ้าคนขับรถบรรทุกไม่เบี้ยวตอนเที่ยงเขาจะมาที่สน.ลำผักชีมารับทราบข้อกล่าวหาและเจรจากับทางครอบครัวผู้เสียหายว่าจะเอาอย่างไร ผมก็ต้องอาศัยช่วงที่สื่อมวลชนนำเสนอให้ฝากไปถึงนายจ้างของคนขับรถบรรทุก ที่ทำอยู่โรงงานที่ชลบุรี อยากให้ช่วยออกมารับผิดชอบด้วย
นายจ้างนี่จะหมายถึงว่ามารับผิดชอบในฐานะที่เป็นอะไร
เป็นฐานะตัวการตัวแทนฐานะนายจ้างเพราะเป็นรถร่วมที่วิ่งให้กับโรงงานดังๆในชลบุรีมีสังกัดไม่ใช่ว่าเป็นรถผี ไม่ใช่ว่าคนขับคนเดียวมาชนแล้วรับผิดชอบคนเดียวไม่ใช่มีโรงมีเจ้าของโรงงานต้องรับผิดชอบด้วยซึ่งเจ้าของโรงงานมีศักยภาพในการเยียวยาเด็กได้ อยากให้รู้ว่าลูกน้องพี่อ่ะมาชนเด็กคนหนึ่งแล้วพิการติดเตียง ถ้าพี่ยังไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหาที่หน้าโรงงาน
แล้วอย่างนี้ส่วนตัวเนี่ยพี่ทนายมองว่ามันจะเข้าข่ายแบบว่าหนึ่งห้าเจ็ดนะคะที่ทำคดีล่าช้า
เรื่องตัวการติดใจเนี่ยการล่าช้าเนี่ยล่าช้าจริงแต่ไม่ได้ทุจริต เมื่อไม่ได้ทุจริตเราก็ไม่ได้ติดใจอะไร
เขาได้บอกสาเหตุไหมครับว่าตอนนี้ทำไมถึงล่าช้าหรือว่าต้องรอสอบทางสนเราชีอีกทีหนึ่ง
เอาเหตุผลเลยใช่ไหม
ครับ
ครึ่งปีเพิ่งไปเอาใบ ตรวจบาดแผลใบชันสูตรบาดแผล แล้วคนไปเอาคือแม่ไปเอามาอาทิตย์ที่แล้ว ที่ไปเอาเพราะว่าทนายให้ไปเอาเพราะทนายจะใช้แล้วทนายไม่รอไง
ตำรวจไม่ได้ดำเนินการอะไร
ร้อยเวรไม่ได้ไปเอาครับ ประชาชนไปเอาเองซึ่งจริงๆตรงเนี้ยมันจะต้องให้ร้อยเวรไปเอา
แล้วอย่างนี้จะถือว่าเป็นการแบบว่าละเว้นปฏิบัติหน้าที่อะไรไหมไม่ไม่ดำเนินการไม่นำตัว
อันนี้ต้องไปดูในระเบียบของตลว่าตลเขาจะตรวจสอบทางวินัยอะไรยังไงไหม แต่เราแค่บอกว่ามันไม่ควรเกิดขึ้น ในคดีแบบนี้ในคดีที่เด็กติดเตียงแม่ต้องมาลาออกจากงานมาเฝ้าเด็กแล้วต้องให้แม่วิ่งไปหาหลักฐานอีกมันไม่ควรเกิดขึ้นแบบนี้ คือส่งฟ้องศาลไปแล้วเขาไปว่ากันในศาลน่ะมันยังจบสวยกว่านี้เลย
อย่างนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือไปลำผักชีต่อเลยเหรอคะ
ก็เดี๋ยวทางแม่จะต้องเอาน้องไปไปไว้ที่บ้านแล้วก็รอดูว่าคู่กรณีจะมาไหมถ้ามาแม่ก็จะไปไกล่เกลี่ยที่โรงพักต่อ เพราะแม่ยังไม่เคยได้สักบาทเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จากคู่กรณีนะแต่หมดไปสองล้านแล้วอ่ะ
เมื่อกี้ที่ที่ทนายขึ้นไปคุยเนี่ยคือได้ยินตอนเจ้าหน้าที่โทรหาตัวคนขับเพื่อนัดหมายให้มาลำผักชีไหมคะ
ใช่ครับใช่
เจ้าตัวเขารับปากไหมคะ
เขาบอกจะมาถ้าเขาไม่เบี้ยวแต่ถ้าเขาเบี้ยวก็คงไม่ได้มา
หมายถึงว่าอันนี้คือคำพูดของคนขับรถบรรทุก
ใช่ครับ ใช่ครับเขาบอกว่าเขาจะมาสิบเอ็ดโมงเที่ยงถ้าเขาเบี้ยวเขาก็คงไม่ได้มา แต่เมื่อวานติดต่อไม่ได้
เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว Easy ยุคนคุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของเอ่อหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้สี่สิบปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาทป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำหัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน เอ บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน บี ห้า นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน บี สิบสอง นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เอ่อเลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy ยุคนมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ